พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปทางถนนจักรีจรัญผ่านประตูวิเศษชัยศรี เลี้ยวขวาผ่านถนนหน้าพระลานและถนนราชดำเนินใน ไปทรงจุดเทียนมหามงคลเพื่อถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จากนั้นทรงจุดเทียนมหามงคลและทรงถือโคมเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ร่วมกับผู้ร่วมพิธี แปดสิบเก้า วินาที นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชสมบัติทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ราษฎรชาวไทยตลอด เจ็ดสิบ ปี ดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สู่แก่มหาชนชาวสยาม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงสามชุดได้แก่การแปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยอากาศยานไร้คนขับประกอบเพลง King of King ของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับกับทีมนักกีฬาหนูน้อยเจ้าเวหาไทย พี บี เอส ซึ่งใช้โดรนจำนวน หกร้อยห้าสิบ ลำแปลเป็นรูปแบบต่างๆจำนวน ห้า แบบรวมทั้งมีการแสดงการขับร้องเพลงประสานเสียงโดยเด็กและเยาวชนและการแสดงทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในภาคใต้ ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีรวมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพ่อแห่งแผ่นดินณพระลานพระราชวังดุสิต และได้มีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจำนวนรวม สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไปจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เบื้องต้นบรรจุในถุงพระราชทานเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในภาคใต้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมทั้งจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อพระราชทานอาหารแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยทรงห่วงใยและทรงใส่พระราชหฤทัยกับทรงติดตามความเดือดร้อนของราษฎรจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคใต้ในขณะนี้ ซึ่งส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นจำนวนมาก รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลในโอกาสต่างๆ ไปพระราชทานแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุภัยธรรมชาติ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ